ทุกคันของเรานะ มีรับประกันเครื่องยนต์กล่อง ECU ระบบเกียร์ให้ 6 เดือน ตรวจตลอฟรีตลอดชีวิต รถจะพังก่อนหรือพี่จะเป็นอะไรก่อนนะ ผมตรวจให้พี่ฟรี ถ้าซื้อรถกับทางmakmeeตรวจให้ฟรีตลอดชีวิต ไม่ว่าพี่หรือรถจะไปก่อนกัน เดี๋ยวมาว่ากันนะ ใครจะไปก่อนกัน ไม่ว่าพี่หรือรถจะไปก่อนกัน เราตรวจตลอให้ฟรีตลอดนะฮะ กราบสวัสดีชาว YouTube ของmakmee all carเซอร์วิสทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมต้นmakmee all carเซอร์วิสโชว์รูมรถยนต์มือ 2 มาตรฐานของชาวจังหวัดพิษณุโลก มีสิ่งดีๆมานำเสนอครับ ด้านหลังครับ รถยอดนิยม Honda Jazz หรือเรียกว่าฝูง Jazz นะฮะ ฝูงรถแจ๊สครับ ไม่ใช่ฝูงแมงหวี่แมงวันนะฮะ ฝูงรถแจ๊สแล้วสีขาวล้วนๆเรามีทั้งหมด 4 คันวันนี้ มาให้ นำเสนอ มาลองให้ดู ว่า โปรโมชั่น สำหรับแจ๊ส4คันนี้ จะเด็ดดวงขนาดไหนนะครับ เริ่มต้นจากคันแรกเลยฮะ Honda Jazz ปี 2007 ตัวนี้เป็นเครื่อง IDSI นะครับ เครื่อง IDSI ปี 2007 เพิ่ง turn มาสดสดร้อนร้อนๆ เพิ่ง turn มาสดสดร้อนๆนะฮะ สภาพเนี่ยบอกได้เลยว่า สวยใสสมวัย คำว่าสวยใสสมวัยของเรานะฮะ รถปี 2007 นะฮะ ปีนี้ปี 2000 เท่าไหร่นะ 2022 ปี 2007 ปีนี้ปี 2022 รถ15 ปี ใช่ป่ะใช่ป่ะรถ 15 ปี สวยสมวัยสมราคาแน่นอน ชนหนัก พลิกคว่ำ น้ำท่วม ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีนะฮะ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ไม่มีครับ สวยใสสมวัยคันนี้ปี 2007 นะฮะ 7.8 ด้วยซ้ำก็คือมันรถมันผลิตมาปลายปี 2007 แล้วจดทะเบียนปี 2008 เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี IDSI บอกเลยนะว่า แจ๊สทั้งหมดเนี่ย ขวัญใจวัยรุ่นนะครับ สมัยผมเนี่ยเมื่อสัก 15 ปีที่แล้วเนี่ยบอกให้เลยโฉมนี้ออกมาใหม่ๆไม่มีตังค์ซื้อนะครับ เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว มามีตังค์ซื้อมาตอนนี้แหละฮะ ภายในเนี่ยเจ้าของค่อนข้างดูแลรักษาดีมาก นะฮะ คันนี้ turn มาสดๆร้อนๆเลยฮะ โปรโมชั่นเด็ดแน่นอนวันนี้เดี๋ยวโปรโมชั่นไปดูกันท้ายคลิป ต้องติดตามให้จบจนถึงท้ายคลิปนะถ้าดูแค่คันเดียวแล้วกดทิ้งเลยไม่ได้ สำหรับผู้ที่เข้ามาชมตอนนี้นะฮะ ช่วยสับตะไคร้สับไข่ให้เราด้วยนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ YouTube อะอ๋อ subscribe ให้เราด้วยนะฮะไปจดตรงไหน ข้างล่างนี้นะข้างล่างนี้นะว่าไปสับไข่สับตะไคร้เขาสับกันยังไงแล้วเดี๋ยวจะมีให้ดูข้างล่างนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะmakmee all car Service เนี่ยของเราไม่ใช่ว่ามีเฉพาะรถยนต์อย่างเดียวนะซื้อรถกับเราแล้วได้แถมญาติด้วยจริงๆแล้ว ยางใหม่นะฮะสำหรับแจ๊สคันนี้ถึงรถเราจะเก่าแต่ยางเราใหม่นะครับ ยางใหม่ ล้อสวย สะใจวัยรุ่นแน่นอนในสนนราคาเพียง 219,000 บาทเท่านั้นเอง 219,000 บาทค่างวดไม่แพงนะฟรีดาวน์จัดเต็มส่งเดือนละ 4,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะฮะแต่เดี๋ยวท้ายคลิปมีโปรโมชั่นเด็ด ทั้งฝูงเนี่ย สีขาวทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่ว่ารถกลับสีนะไม่ใช่ว่าซื้อสีเทามาแล้วทำเป็นสีขาวนะ รถเนี่ยตั้งใจซื้อสีขาวมาโดยเฉพาะเลยนะฮะถ้าจะรับ turn เนี่ยถ้าสีดำเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวพี่ไป turn ที่อื่นถ้าสีขาวมา turn ที่ผมไม่ใช่นะครับพอดีจังหวะ turn สีขาวมาพอดีสำหรับปี 2007 นะฮะ 219,000 บาทโฉมนี้นะโฉมนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูโฉมถัดไปคันนี้บอกได้เลยว่าเอาใจสายซิ่งสายวัยรุ่นครับ เกียร์ manual เกียร์ manual ปี 2009 สำหรับเกียร์ manual แจ๊สเนี่ยบอกได้เลยว่าหายากส่วนใหญ่จะไปอยู่ในสนามแข่งหมดนะฮะแต่ทางmakmeeเรามีฮะ จัดให้แบบเต็มรูปแบบ เต็มระบบพูดง่ายๆเต็มระบบไฟหน้าเปลี่ยนมาแล้วนะฮะไฟหน้าเปลี่ยนมาแล้วเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะส่วนล้อยางสภาพค่อนข้างใหม่ ล้อยางค่อนข้างใหม่ลายสวยเลยสไตล์วัยรุ่นเลยนี่ที่สำคัญครับข้างในพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยซิ่งมาแล้วฮะ เต็มระบบฮะ ดูหลังคาฮะดูหลังคา หลังคาก็สวยครับ คือซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว สวยหมด ไม่ใช่สวยไปหมดนะทุกอย่างสวยหมด คันนี้ปี 2009 นะฮะเกียร์ธรรมดานะครับ มีสปอยเลอร์นะฮะสเกิร์ต ล้อแต่ง ไฟแต่งแต่งแม่งทุกอย่างเลย คนซื้อไปไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้วเพราะเจ้าของเก่าแต่งมาให้หมดแล้วครับ เครื่องยนต์นะฮะกล่อง ECU ระบบเกียร์เรารับประกันให้6เดือนนะครับหรือ 20,000 กิโลนะฮะ ดูครับ สวยครับ ปิดลูกเดี๋ยวรถมันจะร้อน ตอนนี้กูก็ร้อนแล้วเนี่ย <laughs> ช่วงนี้น้ำลำไยก็ไม่ค่อยมีด้วยตังค์ไม่ค่อยจะมีซื้อนะครับ สำหรับ แจ๊สเกียร์ธรรมดาปี 2009 ของเรานะฮะสนนราคาเพียง 269,000 บาทเท่านั้นเองอันนี้คือราคาตั้งนะ 269,000 บาทอย่าลืมนะเข้ามาแล้ว สับไข่สับตะไคร้ให้ด้วย ทุกคันของเรานะมีรับประกันเครื่องยนต์กล่อง ECU ระบบเกียร์ให้ 6 เดือน ตรวจตลอฟรีตลอดชีวิต รถจะพังก่อนหรือพี่จะเป็นอะไรก่อนนะผมตรวจให้พี่ฟรีถ้าซื้อรถกับทางmakmeeตรวจให้ฟรีตลอดชีวิตไม่ว่าพี่หรือรถจะไปก่อนกันเดี๋ยวมาว่ากันนะฮะใครจะไปก่อนกันไม่ว่าพี่หรือรถจะไปก่อนกันเราตรวจตลอให้ฟรีตลอดนะฮะแต่ค่าต่อภาษีพี่ต้องออกเองนะฮะค่าพรบพี่ออกเองนะฮะฟรีค่าตรวจเฉยๆนะครับ ภาษีต่อเองนะฮะ ตลอฟรีพรบออกเองนะครับอ่ะคันที่ 3 คันนี้รู้ราคาไปแล้วนะฮะ 269,000 บาทสำหรับแจ๊สปี 2009 เกียร์ธรรมดาของเรานะฮะ ต่อไปปี 2009 อีกเช่นกัน คันนี้ standard นิดนึงนะฮะ ไม่แต่งอะไรมาก มีกระจังหน้าแค่พอสวยมูเก้นฮะ แจ๊สปี 2009 ตัว V นะฮะ แจ๊สปี 2009 ตัว V เกียร์ automatic นะครับ แจ๊สเนี่ย ถ้าตัว low สุดจะเป็นตัว S นะฮะ ตัวกลางจะเป็นตัว V ท็อปสุดจะเป็น SV นะฮะ ในโฉมนี้นะฮะ ตัวนี้ตัว V standard อันนี้ค่อนข้างแบบถ้าเป็นวัยรุ่นก็ประมาณว่าแรกแย้มนะฮะ ไม่แต่งอะไรมาก ท้องยังไม่ลายนะครับ ดูครับ ภายในก็ค่อนข้างสวยนะฮะ เลขไมล์น้อยคันนี้ ไมล์เพียง 159,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ สนนราคาของตัว V ตัวนี้นะฮะ ราคาตั้งอยู่ 299,000 บาท รับประกันเครื่องยนต์กล่อง ECU ระบบเกียร์ให้ 6 เดือนเหมือนเดิมครับ รับประกันทุกคันฮะ ยางสภาพค่อนข้างใหม่นะฮะ ล้อแม็กเดิมนะครับ ล้อแม็กเดิม เครื่องยนต์นี่เรารับประกันให้อยู่แล้วไม่ต้องพูดมากไม่ต้องเปิดฝาโปรงดู รับประกันตัวถังให้ด้วยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม รับรองว่ามากมีไม่ขายครับรถสไตล์นี้พลิกคว่ำน้ำท่วมชนหนักนะฮะพลิกคว่ำน้ำท่วมชนหนักมากมีไม่ขายครับ มากมีจะขายแต่รถสวยๆนะฮะรับประกันเครื่องยนต์ตัวถังให้ด้วยนะฮะสำหรับปี 2009 ราคา 299,000 บาทนะครับสำหรับตัว V อ่ะนี่คันสุดท้ายฮะแต่ไม่ท้ายสุด คันนี้ปี 2010 ฮะปีใหม่กว่าเพื่อนนะฮะตัว SV แต่ราคาเราตั้งเท่ากับตัว V ปี 2009 คือ 299,000 บาทสำหรับ SV ปี 2010 นะครับสภาพยังไงก็มาดูกันฮะภายในค่อนข้างเรียบร้อยล้อแม็กเดิมนะครับมีสเกิร์ตให้นะฮะสีสันเนี่ยถ้าเกิดว่าตรงไหนมีริ้วลงริ้วรอยอะไรเนี่ยทางเราเก็บให้หมดหรือวันมาดูรถนะฮะมาดูแล้วไม่ถูกใจตรงไหนเราเก็บงานให้หมดก่อนออกนะฮะเราเก็บงานให้หมดรับประกันเครื่องยนต์กล่อง ECU ระบบเกียร์ 6 เดือนนะฮะตรวจตลอดฟรีตลอดชีวิต หรือตลอดอายุการใช้งานของรถนะฮะครับผมตัวนี้ SV จะมี Paddle Shift นะครับสนนราคาของ SV ก็แค่ 299,000 บาทแค่นั้นเองนะฮะอ่ะมาถึงตอนสุดท้ายของคลิป ถ้าจะยืดยาวมากกว่านี้ เดี๋ยวผู้ดำเนินรายการจะเป็นลมซะก่อนนะฮะ4คันนี้4คันนี้นะฮะโปรโมชั่นนะฮะส่วนลดเงินสด 20,000 บาท ส่วนลดเงินสด 20,000 บาท จากราคาตั้งดอกเบี้ย ถ้าไม่พอใจดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ย6 บาทกว่า 7 บาท ถ้าไม่พอใจ เดี๋ยวผมจะลดดอกเบี้ยให้อีกประมาณคันละ1ถึง 1.5 นะฮะการรับประกันยังฟรีเหมือนเดิม ลดราคาให้คันละ 20,000 คุณภาพไม่ลดนะฮะลดแต่ราคานะฮะช่วงนี้ช่วงรถเทกระจาดครับไม่ขาดทุนเราขายหมดหรือใครพอใจราคาตรงไหนอะไรยังไงจะซื้อสดซื้อผ่อนว่ากันไปนะฮะสำหรับ makmee all car เซอร์วิสของเรานะฮะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านในสต็อกรถยนต์เรากว่า 60 คันที่มีให้ท่านเลือกไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะ SUV MPV เรามีให้เลือกทุกรูปทุกแบบทุกแบรนด์ทุกรุ่นทุกราคานะฮะมีให้เลือกตั้งแต่ราคาหลักหมื่นจนถึงหลักล้านนะครับ บริการหลังการขาย เราสามารถโทรหาได้ 24 ชั่วโมงไม่เชื่อลองโทรหาตากล้องดูก็ได้ฮะตี 4เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้เบอร์มันไปลองโทรหาดูว่ามันจะรับหรือเปล่าฮะโทรได้นะครับแต่ไม่รู้ลูกน้องผมจะรับหรือเปล่านะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้นะฮะแจ๊ส4คันนี้นะฮะฝูงแจ๊สของเรานะฮะส่วนลดเงินสด 20,000 บาทกันไปเลยนะฮะลด 20,000 บาทกันไปเลยเอาสุดๆกันไปเลยนะครับลดราคาแค่ 200,000 กว่าลดไปคันละ 20,000 ถือว่าเยอะนะ ถือว่าคืนกำไรให้กับลูกค้านะฮะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะฮะวัยรุ่นคุณแม่คุณน้าคุณป้าคุณอาคุณยายหรือน้องๆหนูๆที่มองหาแจ๊สสีขาวอยู่นะฮะรับรองว่ามาแล้วนะฮะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับทาง makmee all car เซอร์วิสนะครับสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่รับชมคลิปเราจนจบนะครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้า EP หน้าเจอกันว่าเราจะเอาอะไรมานำเสนอนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ